เราจะทำตามสัญญา
แถลงการอ้าวไม่ใช่ สวัสดีทุกคน วันนี้ครัวนายกต้อมเราจะมาทำเมนูแรกเป็นเมนูที่อ่าขึ้นชื่อของที่จังหวัดอุดรและเชียงคานนั่นคือ ไข่กระทะจ้า และเรามาดูส่วนผสมกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง นี่อย่างแรกเลย ไข่กระทะก็ต้องมีนี่ ไข่ ไข่นะ ไข่หนึ่งใบสองใบแล้วแต่ อ่าเสร็จปุ๊บ หมูยอ หมูยอเสร็จปุ๊บ หมูสับ หมูสับเนี่ยเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้เอาไปทำปรุงเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปรุงต่อไปกุนเชียงกุนเชียงนี่ขอบอกว่าตรงมาจากหนองคายเลย ต่อไป ต้นหอมซอย นะนี่แล้วก็เครื่องเคียงเวลาทำเสร็จแล้วก็นี่ซอสแม็กกี้ซอสมะเขือเทศ จึ๊บพริกไทย ก่อนทำเราต้องมา อ่าทำอาหารให้สะอาดเราต้องใส่หมวกคลุมก่อน หมวกคลุมผม ให้เรียบร้อย อ่ากันผมตกใส่กระทะ อ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปทำกันเลยจ้า อ่าตั้งน้ำในกระทะให้เดือดนะคะเสร็จแล้วใส่กุนเชียงลงไปเลยจ้า อ่ากุนเชียงเนี่ยสั่งตรงมาจากร้านแดงแหนมเนืองของหนองคายเลยนะจ๊ะ อ่าเราก็พลิกซ้ายพลิกขวาจนน้ำแห้งได้ที่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ผัดจนให้กุนเชียงเนี่ยเหลืองสวยเท่าที่เราถูกใจนะคะอ่าก็เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มา ตั้งน้ำนะคะให้เดือดอีกรอบนึงรวนหมูสับจ้าใส่หมูสับลงไปแล้วเราก็ผัดผัดผัดนะคะ อ่าคนเลย พอหมูเริ่มสุกได้ที่นะคะ เราก็ใส่ผงปรุงรส ใส่ซอสหอยจ้าไม่ต้องเยอะนะใส่พอประมาณอ้าวใส่ซีอิ๊วขาวจ้าเสร็จแล้วเราก็ ผัดต่อเลยจ้า ผัดผัดผัดไปจ้าอ้าวพอหมูสุกได้ที่แล้ว เราก็โรยต้นหอมลงไปจ้าแล้วเราก็ผัดต่อเลยจ้า พอผัดจนหมูผงปรุงรสทุกอย่างเข้าที่แล้วอ้าวก็เป็นอันเสร็จนะจ๊ะสำหรับหมูปรุงรส อ่าอันนี้เราก็มาตอกไข่ใส่ถ้วยนะจ๊ะ อ้าว ตอกใบที่หนึ่งลงไป ตอกไข่ใบที่สองลงไป อ่าเสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะเลยจ้าใส่เนยลงไป จุ๊บมา ปุ๊บอ้าวไม่ลงอ้าวใส่เนยลงไป จุ๊บ ทีนี้ก็รอให้เนยละลายนะจ๊ะ พอเนยเริ่มละลายนะจ๊ะ เราก็กลิ้งให้เนยเนี่ยทั่วก้นกระทะนะจ๊ะ อ่า พอเนยละลายดีแล้ว ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า อ่า ใส่ไข่ลงไป ต่อไป ใส่หมูยอ ต่อไป กุนเชียง อ่า ตั้งกระทะรอให้สุกนะจ๊ะ อ้าว ลืมนะจ๊ะ ลืม เราลืมใส่หมูสับจ้ะ เอาใส่หมูสับปรุงรสลงไป จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ตามใจชอบไปเลย คนอ้วนก็ใส่เยอะหน่อยนะจ๊ะ อ้าว ปิดฝา เอาเปิดฝาดูสุกยัง โอ้โห หอมมากเลยจ้าทุกคน กลิ่นเนยนี่หอมสุดยอดเลย อ่ะทีนี้เราก็เตรียมยกลง อุ๊ย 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 ร้อน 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 ยกลงเลยจ้า เสร็จแล้วนำไปใส่ในถาดนะจ๊ะ ป้องกันร้อนจ้า นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไข่กระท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 ะ ทีนี้เราก็มาใส่โรยผงชูรสนะจ๊ะ ใส่ซอสมะเขือเทศแล้วแต่ชอบเลย ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เลย เหยาะซอสแม็กกี้ลงไปนะจ๊ะ สำหรับใครที่ชอบเค็ม ว้าว ชูบไข่เยิ้มๆเลยจ้า
รบกวนกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ